เจริญพรวันพระนะแรม8ค่ำก็วันพระหวน วนมาอีกวาระหนึ่ง ก็ให้พวกเราได้มา ระลึก ถึง สิ่งที่ผ่านมาใน หนึ่งสัปดาห์ นะ วันพระหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะมาทบทวนกันสักครั้งหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้าง เรา กำไร หรือขาดทุน หรือว่าเสมอตัว นะในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา กำไร ก็หมายความว่า กุศล นะเกิดขึ้นในจิตของเรา มากขึ้น นะมี ความ เบิกบานในจิตใจ กับ จิตใจของตนเอง นะได้พลังเพิ่มขึ้นมา เป็นพลังงานบวก นะพลังของสติ พลังของสมาธิ พลังของปัญญาความเข้าใจตามความเป็นจริง มันเพิ่มขึ้น ทั้งใน กิจกรรมต่างๆ ที่เราเกี่ยวข้องกับ มาปฏิบัติเนี่ย และ ในการใช้ชีวิตของเราด้วยนะ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับ คนหลากหลายรูปแบบ เราสามารถดำรงรักษาใจ ให้เป็นปกติ นะไม่ถูก จิตใจของตัวเราเอง นะ ที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ย มันครอบงำจนเราสูญเสีย นะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง จนถึงขั้น ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง หรือพูดอะไรที่ ไม่ถูกต้อง ได้ ลงมือ หรือว่าปล่อยวาจาที่เป็น พิษออกไป กับคนที่เราไปเกี่ยวข้อง นะจนเป็นการก่อเวรสร้าง วิบากกรรม ที่จะต้องมาชดใช้ในภายหลัง หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ทำไม่ได้พูดในสิ่งที่ผิด นะก็ถือว่า ยัง ไม่ขาดทุนนะ ไม่ขาดทุนในฝ่ายของสิ่งที่แสดงออกทางกายและวาจา แล้วจิตใจเป็นอย่างไร นะจิตใจของเรายังคงรักษาระดับ ความเป็นปกติสุข นะความ มี สติ อยู่กับสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง สิ่งที่เราต้องไปทำให้จิตของเรายังคงรักษา นะสมดุลของจิตอยู่ได้ไหม นะหรือว่าเราก็ สู้กันกับกิเลสนะถูกมันครอบงำบ้าง เอาชนะมันได้บ้าง นะ หรือว่าเรา แพ้มันเป็นส่วนใหญ่ นะ ก็มาทบทวนกัน นะอดีตผ่านไปแล้วนะก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถนำมาเป็นบทเรียนได้ สิ่งที่ผิดพลาด นะมนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเลยก็ว่าได้ นะมันก็ ผิดพลาดแล้วก็แก้ตัวใหม่ มันก็ตุ๊กตาล้มลุก ล้มแล้ว ล้มได้นะแต่เราต้องลุกขึ้นมาใหม่ นะลุกขึ้นมา ใช้สิ่งที่ผิดพลาดที่ทำให้เราล้มลงไป เป็นบทเรียน เราจะได้ระมัดระวังมากขึ้น อะไรผิดพลาด ก็มาหาวิธี ที่จะได้ไม่ทำผิดอีก แต่ว่าความเป็นปุถุชนเนี่ยมันก็ยังเหมือนตุ๊กตาล้มลุกจริงๆมันล้มอีก มันล้มบ่อยนะ แต่เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ นะ โดยเฉพาะเรื่องของกิเลสเนี่ย นะเวลามันบงการชีวิต นะมันครอบงำหัวใจเราแล้ว บางทีบางครั้งเราก็ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกำลังพอที่จะสู้มันได้ ก็เหมือนกับถูกมันครอบงำไป รู้ทั้งรู้ว่ามัน กำลังครอบงำเราอยู่ แต่เรากำลังไม่พอ นะไม่พอที่จะฝืนกิเลส ไม่พอที่จะเอาชนะกิเลสได้ ก็ตกเป็นทาสของมัน ก็ต้องตกเป็นทาสของมันจนบอบช้ำ จนเจ็บปวด จนทุกข์ทรมาน นะถึงจุดจุดหนึ่งนั่นแหละ นะมันถึงจะรู้สึกว่า เข็ดหลาบ นะเข็ดหลาบแล้วก็ มี แรงกระตุ้น นะจากความเข็ดหลาบจากความเจ็บปวดนั่นแหละ มันถึงจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วนะไม่ ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจไปแบบนี้ ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอำนาจของกิเลส นะคนที่เสียหายก็คือตัวเรา ความเจริญงอกงามของจิตใจมันก็ไปต่อไม่ได้ นะมันก็จะมีแต่ถอยหลัง นะ ก็ ต้อง หมั่นมาทบทวนตัวเองบ่อยๆแบบนี้แหละ นะมาดูใจตัวเองกลับมาดู นะผ่านไปแล้วก็ ผ่านไป อนาคต สู้นะเราต้องสู้ ต้องลุกขึ้นสู้กับกิเลส ยอมมันไม่ได้นะ ต้องคอยเติมพลัง ให้กับจิตใจอยู่เรื่อยๆนะวันพระครั้งหนึ่งก็ชาร์จให้มันเต็มที่ นะปฏิบัติให้มันเต็มวันไปเลยนะคนที่ตั้งใจ มีเวลาแล้วเนี่ย ก็เอาวันพระนี่แหละ นะเป็นวัน เติมพลังให้กับจิตใจให้เข้มแข็ง นะเพื่อที่ว่า ตลอดเวลาที่เหลืออยู่ทั้งสัปดาห์หนึ่ง กำลังที่เราเติมเอาไว้มันจะได้ เป็นเกราะป้องกันให้เราได้ นะ ก็ใครรักษาอุโบสถศีลได้ก็ยิ่งดี นะมันจะเป็นตัวช่วยได้มากเลย รักษาอุโบสถศีล นะแล้วเราก็ ทั้งภายนอก ให้มันเข้าไปถึงภายในด้วยนะ ภายนอกก็คือกายวาจา นะระวังรักษาให้ดีไม่ให้ผิดพลาด ภายใน ก็รักษาศีลให้มันอยู่ในระดับจิตเข้าไปเลยนะ ให้จิตของเรา มีสติกำกับ อยู่ทุก ลมหายใจ นะ หรือให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะเวลาสติมันมีกำลัง มันก็จะสำรวมกายและวาจาได้ ไม่ยากอะไรนะมันง่ายกว่าที่จะ คอยระวังรักษากายวาจาเพียงอย่างเดียว เพราะว่าจุดกำเนิดมันมาจากใจ นะ การกระทำและคำพูดทุกอย่างก็ล้วนแต่ออกไปจากจิตจากใจนี่แหละ เพราะฉะนั้น ศีล นะที่มากไปกว่าอุโบสถศีลหรือศีล8ศีล5ศีลอะไรก็ตามเนี่ย ก็คืออินทรีย์สังวรศีลนะ ศีลจากการสำรวม กายวาจา ตาหูจมูกลิ้น กายและใจ สำรวมเข้าไป สำรวมก็คือมีสติกำกับเขาไว้ตลอด นะ อยู่กับเขา นะอยู่กับเขาด้วยความมีสติด้วยความเข้าใจ นะว่าถ้าเราปล่อยมือเผลอเมื่อไหร่ เขาก็จะ ออกไปทำงานตามอำนาจของกิเลสทันที นะ ต้องเอาอย่างนั้นเลยนะไม่งั้นแล้วเราสู้กิเลสไม่ไหว นะอย่างน้อยก็วันพระสักวันหนึ่ง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ยังดีนะ เอาให้เต็มที่กับกิเลสนะ อย่าไปยอมมันนะ แต่เพราะฉะนั้นเรามาเติมกำลังของสติ กับ ให้สติมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่กับร่างกายนี้ที่กำลังทำงาน เรียกเขากลับมาทุกครั้งที่เขาออกไป นะฝึกอยู่ใน รูปแบบด้วยกันนะจนถึงเวลาที่กำหนดไว้ เพื่อที่ว่า ทั้งวันนี้เราจะได้ มีกำลัง นะจะได้ควบคุมเขาได้ ก็ไม่ถึงกับควบคุมจนเขา ขาดความเป็นธรรมชาติ เราจะอยู่กับเขา เรียนรู้เขาให้มากขึ้น ให้เขาเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ แต่เราจะคอย สอนเขา คอยบอกเขา คอยให้เขาอยู่ในร่องรอยแห่งความดีงาม เมื่อไหร่จะออกนอกลู่นอกทางไปทางทิศทางฝ่ายอกุศลเมื่อไหร่ ก็ไม่ปล่อยเขาไป เรียกเขากลับมา ให้เขาเดินอยู่บนเส้นทางของ กุศลเท่านั้น นะหรือให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกตัว อยู่กับ ธรรมะที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้าปัจจุบันนี้ไปเรื่อยๆนะ ฝึกปฏิบัติกันต่อไป